ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงต้นเดือนนะครับดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีธนูนะครับเรียกได้ว่าณตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของเทวีโชคของพระอาทิตย์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนของราศีธนูและเป็นภพปุตตะหรือว่าเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งและเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีความร่าเริงสดใสและก็มีชีวิตชีวาเกิดขึ้นในตัวของคุณเองครับคุณจะรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จได้อีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวอาทิตย์ของคุณไปอยู่ในภพเรือนของดาวเจ้าเรือนพฤหัสนั่นเองหรือว่าราศีธนูซึ่งมีพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเองครับจึงส่งเสริมให้เรียกว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่นั่นเองครับจึงทำให้ชีวิตของคุณมีชีวิตชีวาและก็มีคนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันและก็การที่ดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในภพเรือนของธาตุไฟซึ่งกันและกันธาตุไฟซึ่งเป็นราศีธนูนะครับจึงส่งเสริมในเรื่องของพลังงานเกิดขึ้นทำให้คุณมีไฟมีแรงขับเคลื่อนตัวเองเป็นอย่างดีคุณพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้ก็ว่าได้เช่นเดียวกันคุณคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีไอเดียเต็มไปหมดนะครับที่พร้อมจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับแต่นะครับอาทิตย์ของคุณนะครับจะโคจรอยู่ในภพเรือนของราศีธนูนะครับจนถึงเพียงแค่วันที่ สิบสี่ มกราคมเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีในวันที่ สิบสี่ มกราคมดาวอาทิตย์ของคุณจะยกตัวออกมาจากราศีธนูแล้วก็เคลื่อนย้ายออกไปยกเข้าสู่ในภพเรือนของราศีมังกรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งราศีมังกรเป็นภพเรือนแห่งอริเกิดขึ้นนะครับ คุณเรียกไว้ว่าคุณจะพบเจอปัญหาเกิดขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวแต่ว่าคุณไม่กลัวเรียกว่ารู้ว่าข้างหน้าคืออุปสรรครู้ว่าข้างหน้าคือสิ่งที่จะต้องฝ่าฟันแต่คุณไม่กลัวคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันไปอย่างดีเลยทีเดียวเพราะอย่างที่บอกเลยครับว่าคุณมีไฟมันแล้วครับก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นคุณเห็นปัญหาแล้วครับว่าข้างหน้าคือปัญหาแต่คุณพร้อมที่จะฝ่าฟันมันไปคนจึงแบบว่าพร้อมที่จะไปอยู่กับเพื่อที่จะถึงเป้าหมายสูงสุดแก่ชีวิตของคุณเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปครับต้องบอกได้เลยครับว่าคุณมักจะเจอปัญหาต่างๆถาโถมเข้าหาคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนั้นครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้คุณนะครับฝ่าฟันมันไปให้ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆสั้นๆเท่านั้นที่คุณจะต้องพบเจอปัญหาเพราะหลังจากนั้นคุณก็จะสามารถผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวในเดือนหน้านั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ประหรือตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแออ่อนแรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้การงานของคุณค่อนข้างจะมีปัญหาเกิดขึ้นครับการงานของคุณนะครับจะมักเจอเกิดเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่าการงานของคุณสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อาจจะอ่อนด้อยหรือว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดคิดหรือว่าคาดการเอาไว้ในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ว่าหลังจากวันที่หกมกราคมเวลาตีสองนาฬิกาสิบสี่นาทีเมื่อดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยกออกจากราศีพิจิกและเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูครับเรียกได้ว่าได้ตำแหน่งการงานเป็นมหาจักรเรียกว่างานเหนื่อยหน่อยครับงานหนักหน่อยครับแต่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะว่ามหาจักรคือเกณฑ์การที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนจึงประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นการงานณตำแหน่งของเรือนราศีธนูนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสอีกจึงส่งผลให้คุณแก่คุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะเนื่องจากว่าการงานของคุณณตำแหน่งนี้เป็นมหาจักรก็คือถ้าคุณขยันแล้วคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์การงานของคุณจะมีจุดเริ่มมีไฟและก็มีจุดเริ่มแห่งการสำเร็จอะไรให้คุณรู้สึกว่ามีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นครับการที่ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณอยู่ร่วมกันกับดาวเกตนะครับต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้องพบเจองานเก่าๆนะครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์การที่จะต้องรื้อฟื้นงานเก่าๆแก่ๆที่เคยพับตกไปแล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อสู้หรือว่าขึ้นมาเพื่อแบบว่าทำอีกครั้งเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันขุดขึ้นมาทำนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนี้มันจะมีงานลักษณะนี้เกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของคุณก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ก็คือตำแหน่งของสุภะนั่นเองครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนแห่งสุภะก็คือดาวอังคารของคุณเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของภพสุภะนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวอังคารเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนสุภะคือจุดสำเร็จเกิดขึ้นการันตีได้ว่างานของคุณจะมีเกณฑ์การที่จะต้องประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเรียกว่าเหนื่อยและสำเร็จเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนี้ครับและก็ความสำเร็จนั้นถ้าสำเร็จแล้วจะสำเร็จแบบฉับพลันทันใดนั่นเองเพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูที่อยู่คู่กันกับดาวภพเจ้าเรือนสุภะของคุณส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีให้สำเร็จแบบรวดเร็วเกิดขึ้นเร่งด่วนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับ และเมื่อย้อนกลับมาดูในเรือนของกัมมะหรือเรือนการงานของคุณนะครับก็ยังมีดาวราหูอยู่ในภพเรือนอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับราหูของคุณมาจากภพคู่ครองเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้ร่วม ลงหุ้นกับใครเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้หรือว่าคู่ครองของคุณอาจจะมีความข้องเกี่ยวขึ้นกับกับการงานของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นกันครับและนอกจากนั้นครับการที่ดาวราหูมาอยู่ในการการงานคุณจะมีความคิดที่แบบว่าค่อนข้างนอกกรอบเกิดขึ้นหรือว่ามีความคิดที่ค่อนข้างเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างมีเล่ห์มีเหลี่ยมเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้การงานของคุณสามารถขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าราหูคือธาตุลมแล้วก็ธาตุแห่งความเร็วเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณประสบความสำเร็จก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีไฟแล้วก็ทำอะไรลงไปแบบฉับพลันทันใดแล้วก็รวดเร็วเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับงานของคุณต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพุธนั่นเองครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของอริครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวพุธโคจรอยู่ในภพเรือนอรินั้นการเงินของคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงหรือว่าเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้นะครับภาระหนี้สินอาจจะมาพัวพันผูกพันกับคุณเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนะครับทำให้คุณรู้สึกว่าตึงมือหรือว่าเครียดเกิดขึ้นกดดันเกิดขึ้นหรือว่าอีกมุมนึงครับการที่ดาวพุธของคุณหรือว่าดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็มาจากภพลาภะด้วยมาอยู่ในเรือนของราศีมังกรแล้วก็มีเสาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนภพอลีอีกด้วยบอกได้เลยครับว่าเจออิทธิพลของเสาเบียนเต็มๆครับทำให้ช่วงจังหวะนี้คุณจะมีภาวะตึงเครียดเกี่ยวกับการเงินของคุณเกิดขึ้นมากเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ครับคุณห้ามใครให้หยิบยืมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ใครหยิบยืมแล้วคุณมีโอกาสที่จะต้องสูญเสียเงินก้อนนั้นไปอย่างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคำว่าอริก็คือมีเกณฑ์ที่จะต้องถูกหยิบยืมเงินออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคำว่าอริก็คือตัวของคุณนั่นแหละครับเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับปัญหาภาวะหนี้สินได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างตึงเครียดเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับว่าเป็นเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นครับที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากนี้ครับเดือนหน้าการเงินของคุณก็จะหลุดพ้นจากภาวะตึงเครียดนี้แล้วก็เดินมาเป็นปกติในอนาคตนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับต้องบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ยังค่อนข้างมีอุปสรรคมีปัญหาสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดันไปอยู่ในภพเรือนของอาริเรียกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมักจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ความรักของคุณจึงยังไม่เหมาะสมเกี่ยวกับการเริ่มต้นกับใครในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นกับใครแล้วคุณจะต้องเจอกระดูกชิ้นโตหรือว่าคู่แข่งชิ้นโตเข้ามาแย่งชิงความรักของคุณไปอย่างแน่นอนเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือว่าถ้าเกิดผ่านพ้นไปได้เกี่ยวกับคู่แข่งขันก็ยังมีอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องของความไม่เข้าอกไม่เข้าใจ กันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับและอีกจุดหนึ่งครับการที่ดาวคู่รักของคุณนะครับก็คือได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือตำแหน่งที่เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดคุณคบกับใครในช่วงจังหวะนี้หรือว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่และพร้อมจะสละโสดคุณมักจะได้เจอคนที่ไม่ค่อยตรงสเปคของคุณเข้ามาสู่ชีวิตหรือว่าคนที่มีต่ำกว่ามาตรฐานเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้สูงเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงต้นเดือนแรกคุณจะมีความสุขเกี่ยวกับชีวิตคุณและคู่เป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้คุณจะมีการท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่มีความสุขซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าครับหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีครับเมื่อดาวอาทิตย์ยกออกมาจากภพอุตตะเข้าไปสู่ในเรือนของอรินี่แหละครับจังหวะนี้แหละครับทำให้ชีวิตคู่ของคุณมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวตนของคุณเข้าไปสู่ในภพเรือนของอริแล้วนั่นเองทำให้ชีวิตคุณและคู่มักจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นครับหรือว่ามีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับความขัดแย้งที่มีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักของคุณก็ตามครับแต่ว่ายังไงครับมันก็เป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะว่าอย่างน้อยๆคุณก็มีไฟในการขับเคลื่อนและมีเป้าหมายความสำเร็จของคุณเป็นอย่างดีครับการงานของคุณก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าการงานดีแล้วครับการเงินแม้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่มันก็กำลังจะผ่านพ้นไปอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าการงานของคุณก็ดีแล้วการเงินของคุณก็กำลังจะดีเกิดขึ้นในเดือนหน้าครับเพราะฉะนั้นครับความรักของคุณในตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่เดือนหน้าเดี๋ยวก็ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอกันมาพบกันใหม่ในเดือนหน้ารอลุ้นกันครับว่าจะดีขึ้นในเรื่องอะไรบ้างและดีขึ้นมากมายขนาดไหนสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้ามาพบกันครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็ง กุมหรือโยก หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ